โอ้โห ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันเป็นล่ำเป็นสันแบบนี้นอกจากจะได้เส้นไหมแล้วนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าตัวดักแด้นี้ก็โอ้โหแซ่บไม่แพ้กัน คุณผู้ชมลองนึกภาพตัวดักแด้สีเหลืองๆนะคะนำไปต้มแล้วใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ พอเวลาเคี้ยวทั้งเค็มทั้งมันอร่อยอย่าบอกใครเลยละค่ะแหมพูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะคะ ลองไปอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะในวันนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับพี่น้องเกษตรกร เวลาที่คุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของการทำเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน เรื่องศัตรูพืช หรือว่าวัชพืชต่างๆ คุณผู้ชมปรึกษาใครคะ ถ้าไม่ได้บอกผ่านรายการของเราจะหันไปปรึกษาใครได้บ้าง แล้วจะได้คำตอบที่มั่นใจเชื่อถือได้ ในวันนี้รายการของเรามีคำตอบมาฝากค่ะ อาชีพเกษตรกรนั้นอยู่คู่คนไทยมาช้านานนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะสังเกตได้ว่าการปลูกพืชนานาชนิดไม่เคยเกิดปัญหาใดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิต โรคหรือว่าราต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะพบปัญหาเรื่องของศัตรูพืชมากนัก ธาตุอาหารก็มีเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช สามารถเก็บผลผลิตที่ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็ยังคงดีอยู่ ผลผลิตจึงได้ตามที่คาดหมายนะคะแต่ว่าการทำเกษตรในพื้นที่เดิมสืบต่อกันหลายชั่วอายุคนแบบซ้ำๆ ความสมบูรณ์ของดินนั้นก็จะเริ่มลดลงค่ะ ธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในดินก็จะเริ่มหมด เพราะว่าขาดการบำรุงรักษาเติมเต็มธาตุอาหารในดิน ผลผลิตจึงลดลงนั่นเองนะคะ เมื่อพืชที่ปลูกนั้นเกิดความอ่อนแอต่อสภาพแวดล้อม เกิดโรคระบาด ก็จะก่อให้เกิดปัญหาผลผลิตตกต่ำ แล้วก็สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับเกษตรกรค่ะดังนั้นนะคะ การแก้ไขปัญหาทางการเกษตรนั้น จึงจำเป็นต้องใช้ความรู้ทางวิชาการ จากนักวิชาการด้านการเกษตร หน่วยงานของรัฐจึงเป็นผู้ให้ข้อมูลที่สำคัญต่อเกษตรกรค่ะ ในการให้ความรู้เรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการเกษตร และยังช่วยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ และแก้ไขปัญหาต่างๆให้เกษตรกรนะคะ
ก็ส่วนมากก็ปรึกษามีเกษตรแล้วก็ ไอ้ร้านร้านขายเคมีครับผม
ครับร้านเกษตร พันธุ์พวกเกษตร แล้วก็เกษตรตำบลอำเภอนี่แหละครับ
เอ่อร้านร้านขายเกษตรแถวตลาด
นอกจากนี้ค่ะ ในปัจจุบันบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการค้าด้านเคมีเกษตร ที่มีอยู่เกือบทุกอำเภอทุกตำบลหลายท่าน ก็จบจากสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านการเกษตรโดยตรง จึงรู้ปัญหาต่างๆของเกษตรกรเป็นอย่างดีนะคะ สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาตอบคำถามให้กับเกษตรกรได้อีกด้วยค่ะ
ภาคเหนือของเราโดยเฉพาะที่ลำพูนป่าซางของเราเนี่ย
ครับ
เกษตรกรส่วนใหญ่ทำอะไรครับ
เอ่อโดยหลักแล้วเกษตรกรที่ เอ่อปลูก จะเป็นไม้ผลนะครับ
ครับ
พืชพืชหลักจะเป็นไม้ผล โดยเฉพาะลำไยนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ครับ
นะครับที่ที่เกี่ยวกับ ไม้ผลครับ
เกษตรกรเนี่ยเมื่อมีปัญหามาพบกับคุณวีระชัยเนี่ยฮะ มีปัญหาอะไรบ้าง
เอ่อโดยหลักของลำไยนะฮะถ้าเกษตรกร ที่ต้องการทำนอกฤดูเนี่ยหลายๆคนโดยโดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยรู้ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเอ่อสมัยก่อนเนี่ยอาจจะอยากได้ดอกก็ล่าสารนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วิธีเตรียมต้นนะครับเตรียมต้นให้ลำไยมันพร้อมในการที่จะ
อืม อ่า ครับ ล่าสาร
ถูกสารบังคับให้กระตุ้นในการออกดอก
อ่า
เรารู้ทางด้านทฤษฎีเกษตรกรรู้ทางด้านปฏิบัติก็เอาสองอย่างมา
ร่วมกัน
มามารวมกัน
ครับ
มันก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดี
ปัญหาที่เกิดขึ้นในด้านการเกษตรกรรมในปัจจุบันนั้นก็มีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมลง ศัตรูพืช ดินเสื่อมสภาพ หรือว่าโรคเชื้อราต่างๆ ระบาดในพืช ผลผลิตตกต่ำขาดคุณภาพ รวมทั้งด้านการตลาด ปัญหาต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อเกษตรกรโดยตรงค่ะ
ไอ้เรื่องไอ้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนะที่ มันมีปัญหาไหมครับที่ลาดหลุมแก้วเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนนี้มีแต่เดี๋ยวนี้ปัญหาหมดไปแล้วครับ
ฮะ
มียาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเยอะ
มันคุมได้เลยฮะ
คุมได้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวขายยากันนะครับ
ครับ เข้ามา ซื้อยาอะไรฮะ
อ๋อเขาซื้อยาพวกยาคุมหน้าเทือกครับถึงฤดูพอดีตอนนี้
นะฮะ
อ่า
แล้วแล้วอัตราการใช้บอกเขาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ไอ้ข้าวดีดข้าวเด้งตรงนี้เนี่ยเฮเล้งแนะนำเกษตรกรของเรายังไงบ้าง
อ๋อข้าวดีดนะฮะเมื่อก่อนปัญหาเนี่ยเยอะแต่หลังจากสักสองสามฤดูผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่แนะนำไปเนี่ยปัญหาก็รู้สึกจะเบาไปเยอะเลย
ครับ
นะวิธีแก้ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดเรารีบทำนะถ้าต้องต้องรีบทำเนี่ยหยดไประหว่างที่เราคลาดนาเลยให้แช่อยู่ในน้ำสักสองสามคืน
อืม ครับ
นะฮะแต่แล้วเราก็ลูบเทือกแล้วก็หว่านข้าวตามปกติอันนี้จะช่วยได้เยอะแล้วหลังจากนั้นพอหว่านข้าวเสร็จ
อืม ครับ
สิบห้าวันฉีดยาคุมหญ้าเสร็จพอเอาน้ำขึ้นเนี่ยให้เอายาคุมหญ้าเม็ด หว่านอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
อ่ะทีนี้ไอ้พวกข้าวดีดมันจะขึ้นไม่ได้แล้วอยู่ใต้น้ำขึ้นมาโดนยาตายหมด
ครับ
การแก้ปัญหาทางการเกษตรนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือและความเข้าใจ เพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรมค่ะ เกษตรกรเองก็จำเป็นจะต้องแสวงหาความรู้ แล้วก็ทักษะในด้านวิชาชีพทางด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาตนเอง สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนตลอดไปนะคะโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะคะ ความรู้ทางด้านการเกษตรที่สืบทอดกันมา อาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยภัยพิบัติต่างๆนะคะ รวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ดังนั้นการปรึกษานักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของการทำหน่อไม้ฝรั่ง ให้เจริญงอกงาม แหมทำกันจนรวยกันทั้งอำเภอเลยละค่ะ ทำได้อย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ โดยบริษัท Projectfield จำกัด
บอกข่าวชาวทุ่ง
รายการบอกข่าวชาวทุ่งมุ่งเน้นความจริงด้านการเกษตรปศุสัตว์และสัตว์น้ำจากนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์สูงบรรจุไว้ในรายการบอกข่าวชาวทุ่ง
บอกข่าวชาวทุ่ง
ท่านสามารถค้นหาความจริงด้านการเกษตรได้ทุกวันอาทิตย์เวลาตีห้าสามสิบนาทีถึงตีห้าห้าสิบห้านาทีทาง NBT แห่งนี้นะครับ
บอกข่าวชาวทุ่งในช่วงนี้ถามคุณผู้ชมว่ามีผักหรือว่าผลไม้หรือว่าพืชชนิดใดที่ปลูกครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลได้ตั้งสามปีหกปีไม่ต้องรอเฉลยนะคะกุ๊กเฉลยให้เลยค่ะนั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองนะคะปลูกครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยเก็บเกี่ยวผลได้อีกนานนานเลยละค่ะอย่างเช่นที่อำเภอเสริงสารนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะชาวบ้านที่นี่เขาปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็ทำรายได้ได้เป็นจำนวนมากนะคะพวกเขามีเทคนิคในการปลูกอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งปลูกหนึ่งครั้งก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นาน สามถึงหก ปีนะคะ หากว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีอาจจะได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนั้นเป็นพืชที่อยู่ในความนิยมของผู้บริโภคสูง มีความต้องการมาก โดยเฉพาะต่างประเทศนิยมบริโภคหน่อไม้ฝรั่งที่ส่งมาจากประเทศไทยค่ะอาจจะพบหน่อไม้ฝรั่งได้หลากหลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาวหรือเขียว การปลูกนั้นก็จะมาจากสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละค่ะ อย่างเช่น ถ้าอยากจะได้หน่อขาวอวบ ก็ให้ใช้ดิน หรือว่าทำหมวกใส่ไม่ให้ถูกแสงแดดหน่อย หน่อก็จะออกมาเป็นสีขาวค่ะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนั้นจะต้องเตรียมดินให้พร้อมนะคะ โดยการรดน้ำพรวนดินให้ชุ่ม ทิ้งเอาไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน พร้อมกับโรยปูนขาวถ้าดินเป็นกรดค่ะหน่อไม้ฝรั่งนั้นชอบดินโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดี สภาพแปลงจึงต้องโล่งแจ้งและไม่มีร่มเงานะคะ อุณหภูมิที่เหมาะแก่การปลูกหน่อไม้ฝรั่งคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งของหมู่บ้านไผ่น้อย ตำบลเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ก็รวมกลุ่มกันปลูกมานานกว่า สาม ปีแล้วนะคะ เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกหน่อไม้ฝรั่งต่อไร่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันค่ะ บางรายถึงขั้นปลูก สาม ไร่ ห้า ไร่ รายได้ก็ยิ่งเพิ่มตามอัตราค่ะ
ก่อนแรกเลยที่เรามาคุยกันเนี่ยว่าสมาชิกต้องการแบบไหนยังไง พอมาตกลงกันปุ๊บก่อนที่เขาจะเข้ามารับซื้อ ก็เลยตกลงกันอยู่ที่แบบง่ายๆชาวบ้านก็เห็นด้วยว่า เอาไม่ต้องคัด เอาแบบง่ายๆคือรวมมาเลย
รวม รวมเกรด
รวมเกรดเลย เขาจะคัดเองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันระบบกลุ่มอาเซียนเรา
โอ
แต่จริงๆแล้วเราต้องอยากให้ตรงนี้นะเกิด
้
ระบบ
ครับ
อย่างชัดเจนเพื่อปลอดสารพิษให้ได้ เพื่อการแข่งขันให้ได้
นี่วิสัยทัศน์
แต่ส่วนราชการเองต้องเข้ามาดูแลว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็เรามาช่วยแก้ไขทันทีเราจะได้ไปได้สวยกับต่างประเทศ
ครับ
การบำรุงรักษาหน่อไม้ฝรั่งนั้นไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ใช้ระบบปลอดสารเคมี เพราะอย่างปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกลบโรยโคนต้นค่ะ แล้วก็ให้น้ำปกติทุกวันหรือว่าวันเว้นวัน ส่วนแมลงศัตรูพืชนั้นก็มีเพียงแค่เพลี้ยไฟ ไรแดงค่ะ การฉีดพ่นป้องกันก็ใช้เพียงแค่จุลินทรีย์ที่หมักเองทำการฉีดพ่นนะคะ แต่ถ้าเผื่อมีเชื้อราระบาดก็ให้ใช้สารบิวเวอเรียฉีดพ่นค่ะ อัตรา ห้าร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สาม วันครั้ง ซึ่งในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี้นะคะ ทางส่วนราชการ ทั้งเกษตรอำเภอเกษตรตำบลของหนองไผ่น้อย ก็ได้ลงพื้นที่ดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดโดยตลอด สร้างความอบอุ่นใจให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนการส่งเสริมเรื่องพืชสวนคือหน่อไม้ฝรั่งนั้น ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเสิงสางเองก็ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับมาหลายปีแล้ว ขณะนี้เราก็ได้ส่งเสริมเกษตรกรเนี่ย เป็นกลุ่มนะครับซึ่งมีอยู่สองตำบลด้วยกัน จะเห็นว่าตำบลนี้คือตำบลเสิงสางอีกตำบลหนึ่งคือก็คือตำบลสุขไพบูลย์นะครับที่เราเปิดการส่งเสริมอยู่ ในจำนวนนี้มีสมาชิกที่เข้าร่วมการ ส่งเสริมได้รับความรู้จากเกษตรเรานั้นหนึ่งร้อยห้าราย ประมาณสองร้อยห้าสิบไร่นะเอาปัญหาก็มีอยู่บ้างนะฮะ มีเรื่อง เพี้ยไฟลายแดงนะครับที่เกิดขึ้นแต่ไม่รุนแรงนัก ในจุดตรงนี้เองเราพยายามให้นักวิชาการที่ประจำ ตำบลเนี่ยฮะช่วยดูแลนะครับ ว่าจะทำอย่างไรกันดีเพื่อ เป็นการไม่ให้ใช้ยาเคมีนั้นเราก็จะแนะนำกลุ่มเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มนี้ดำเนินการทำเรื่องบิวเบเรียนะครับในการใช้ในจุดตรงนี้
ปัจจุบันการทำเกษตรของอำเภอเสิงสาง มีพืชหลากหลายชนิดค่ะ ปลูกหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นั้นอุดมไปด้วยแหล่งน้ำ ขุดลงไปในพื้นดินเพียงแค่ สองถึงสาม เมตร ก็จะพบน้ำใต้ผิวดิน สามารถที่จะต่อท่อลงสูบน้ำเพื่อให้กับพืชผลทางการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยละค่ะ การเอาใจใส่และให้คำปรึกษาแนะนำอย่างใกล้ชิดเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้เกษตรกรของบ้านหนองไผ่น้อย เกิดความมั่นอกมั่นใจ และขยายพื้นที่ปลูก เพิ่มจำนวนสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับด้านการตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงแปลงของเกษตรกร ไม่ต้องเดินทางให้ยุ่งยากลำบากในการขนส่งแต่อย่างใด
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ โดยบริษัท Projectfield จำกัด